สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้บ่ายๆก็มา ติดตาม ที่ เพาะ ชำนะครับชำน้ำ อของท่อนพันหญ้านะครับ ซึ่งวันนี้จะมาติดตามดูผลการ ทดลองนะครับ การทดลอง ที่เคย เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง การทดลองนะครับ นี่คือปลายนะครับปลายของ ของ หญ้า ท้ายเขื่อนนะครับ นะฮะดูว่ามันจะ ออก ยอดออกอะไรหรือเปล่านะครับ คือออกยอดเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังมันออกอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผม หลังจากนั้นผมจะนำไปปลูกนะครับ เห็นไหมฮะ ปลายเขาจะออกดีนะครับออกดี นี่ครับ ออกดีเพราะฉะนั้นที่ พวกเราได้รับ ปลายนะครับของหญ้าแต่ชนิดที่ว่าเล็กๆเนี่ยไปเนี่ยอย่ากังวลนะครับเพราะจะออกดีนะฮะ ออกดีนะครับ นี่นะ นี่ครับ ก็ออกยอดออกมาดีนะครับ ส่วนรากก็นะครับเนี่ยฮะ กำลังนะครับกำลัง อันนี้หลังจากทดลองมาได้ อ่า น่าจะ สามวันนะครับ สามวันนะนี่คือสามวันนะครับ ครับ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็น ปลายของนรกจักรพรรดินะครับ เมื่อสักครู่เป็นปลายของ ท้ายเขื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ อันนี้ปลายของนรกจักรพรรดินะครับจะเห็นว่า เขาก็ อ่านะฮะออกยอดนะครับยอด เนี่ย ออกยอดเช่นกันนะครับออกยอดเช่นกัน ปลายเล็กๆนะครับเล็กกว่านิ้วก้อยเองนะฮะ แล้วก็ออกรากนะครับจะเห็นว่าออกราก ค่อนข้างจะออกรากดี นะครับดีกว่า ท้ายเขื่อนนะครับอันนี้ปลายของมัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆที่ได้รับ ปลายๆไปอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือ อย่ากังวลนะครับ มันมันเกิดดีอยู่แล้วนะฮะ นะครับ อันนี้คือ อปลายของ นรกจักรพรรดินะครับ เดี๋ยวจะต้องมัดมัดไว้คืนนะฮะมัดไว้คืนนะครับ ครับลำดับสามนะฮะอันนี้คือปลายของ เนเปียแคระนะครับเนเปียแคระ นะฮะ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เขา เขาออกดีครับเนี่ยฮะออกยอดดีนะครับ ออกยอดออกมาดีสวยงามนะครับ แล้วก็ เกิดรากนะครับเห็นไหม เกิดรากเกิดอะไรแหละนะครับ สำหรับเนเปียแคระนะครับก็ จะทดลองน่าจะหลังเพื่อนนะครับ แต่ว่าเขา เขาจะเห็นไหม เขาจะออกยอดได้ดีได้ดี น่าจะ ดีดีกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอ่าหญ้าหวานอีกนะครับหญ้าหวานอิสราเอล ครับ สำหรับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แต่หญ้าหวานนี่จะจะชำนานกว่าเพื่อนนะครับ อันนี้ครับยอด ยอดปลายสุดของของหญ้าหวานอิสราเอล จะเห็นว่ารากเขาก็ก็ก็งอกออกมานะครับแล้วก็ยอดนี่ออกมาดีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ คือ ยอด เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือยอดปลายสุดนะครับที่เล็กๆอ่าน่าจะประมาณนิ้วก้อยนะครับของหญ้าหวาน เมื่อไปปลูกแล้วเนี่ยอันนี้ เกิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่ากังวล ผมก็ได้ทำการทดลองนะครับทดลองว่า หลังจากชำน้ำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ครับ อย่างที่พวกเราเห็นนะครับ ทั้งสี่สี่อย่างนะครับก็คือ อ่า ปลายของ ท้ายเขื่อนนะครับ ยอดปลายของ อ่านรกจักรพรรดินะครับแล้วก็ ปลายของเนเปียแคระ และสุดท้ายก็คือปลายของ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ สำหรับ การที่ผมนำไปปลูกนะฮะ ปลายของหญ้าหวานนี่เกิดดีที่สุดนะครับเกิดดีที่สุดเลย เพราะว่ายอดอ่อนที่ที่ผมไปปลูกหนึ่งไร่นี่ เป็นยอดอ่อนสักครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งไร่เลยนะครับ ส่วน นรกจักรพรรดินั้นนะครับก็ได้ผมได้ ปลูกไปแล้วนะครับ ปลายของนรกจักรพรรดิก็เกิดหมดนะครับเกิด คือพูดง่ายๆเกิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมชำน้ำ ผมไม่ได้บ่มด้วยด้วยวิธีใส่ถุงปุ๋ยและรดน้ำนะครับผมชำน้ำเอา เจ็ดถึงสิบวันนะครับ ก็เนเปียเหลือเนเปียแคระกับ อ่าท้ายเขื่อนนะครับ จะลองไปปลูกดูว่า อ่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคือปลูกแล้วมันเกิดเกิดแน่นอนครับ แต่ว่า ที่ผมอยากจะทดลองนี่คือว่า ผมจะ ดูว่ามันจะให้ ท่อนพันธุ์ที่อวบ ขนาดไหนนะครับ เพราะว่า อันนี้เปียแคระนะผมปลูกแล้วนะครับ เกิดเหมือนกันเหลือเหลือแต่ ท้ายเขื่อนนะครับ ซึ่งผมได้นำเอาท่อนเล็กๆนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ มามา ทดลองดูนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง อ่าบ้านสวนลุงอิดนะครับ แล้วก็ มีอะไรก็กิ้งกลางเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ และอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ